คำเตือนช่อง Mooh Story จัดทำขึ้นเพื่อหาข้อมูลและแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับอาวุธปืนอย่างถูกต้องตามกฎหมายช่องไม่อนุญาตให้จำหน่ายสิ่งผิดกฎหมายผู้ที่คอมเมนต์กรุณาคอมเมนต์ด้วยความสุภาพเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรเรียกพ่อและแม่มาดูเป็นเพื่อนไป ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมีเจ้าตัวปืนสวัสดิการ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ยี่ห้อ SIG SAUER รุ่น พี สามหกห้า นะครับ มารีวิวกันนะครับ คือเจ้าตัวปืนเนี้ย ถูกนำเข้ามา ร่วมกับโครงการของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ นี่นะครับเป็นตัวนี้นะครับ เป็นเจ้าตัวปืนกระบอกนี้นะครับ เคลียร์ปืนก่อนนะครับ ปืนเนี่ย ให้กล่องมา แล้วก็มีแมกกาซีนสองอันนะครับเป็นแม็กสิบสองนัดนะครับ เป็นแม็กสิบสองนัด ตัวแม็กเนี่ยของผมเนี่ยที่ได้มาเนี่ยเป็นของอิตาลีนะครับบรรจุได้สิบสองนัดนะครับ โครงปืนตัวเนี้ย ด้านล่างเนี่ยเป็นโพลิเมอร์นะครับเป็นโพลิเมอร์ ระบบเข็มพุ่งเหมือนพวกก๊อกนะครับอ่าลำกล้องเนี่ยของปืนเนี่ยอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง นิ้วนะครับอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง นิ้ว แล้วก็ตัวน้ำหนักของตัวปืนเนี่ยถ้าเป็นตัวปืนรวมกับแมกกาซีนเปล่าเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ เอ่อห้าร้อยกรัมนะครับถ้ารวมกระสุนที่อยู่ในตัวแมกกาซีนแล้ว รวมตัวปืนแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยกรัมนะครับ แล้วก็ตัวแมกกาซีนเนี่ยที่ให้มาผมได้สิบสองนัด ซึ่งมันมีรุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็นสิบนัดนะครับเป็นแบบเกี่ยวก้อยแต่ส่วนตัวผมเนี่ยชอบสิบสองนัดเพราะว่าหนึ่ง การใช้งานของผมเนี่ยมือค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วมันก็จะจับได้พอดีกับมือของเรานะครับผมเนี่ยจับเต็มมือพอดีเลยนิ้วก้อยเนี่ยเสมอ กับส้นเลยตัวส้นปืนกิฟปืน มันกิฟปืนได้ได้ดีกว่านะครับของผมเนี่ยชอบสิบสองนัด ให้มาสองแม็กนะครับ แล้วก็ตัวซองปืนนะครับ ซองปืนที่แถมมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ มีระบบล็อกนะครับสามารถกดปุ่มล็อกได้นะครับ อ่ากดปุ่ม ปลดล็อกนะครับ นี่ครับ ก็สวยงามนะครับ เป็นซองที่ทำมาออกแบบได้ดีเหมือนกันนะครับ เจ้าที่หลายท่านก็ใช้เป็นปืนหลักแล้วนะครับ ตอนนี้ แต่ส่วนตัวผมเองใช้เป็นปืนรองอยู่นะครับ ศูนย์ปืนที่ให้มานะครับ เป็นศูนย์ night sight นะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับ เป็นศูนย์ night sight นะครับ เวลายิงเนี่ยก็คือในเวลากลางคืนก็จะมองเห็นได้ชัดเหมือนกันนะครับ เวลากลางวันศูนย์หน้าจะเห็นชัดมากนะครับ ศูนย์หน้าจะเห็นชัดมากนะครับ แล้วก็เจ้าตัว checker เนี่ยมีมาให้ทั้งหน้าและหลังนะครับสำหรับคนที่ถนัด จะสไลด์ด้านหลังก็ได้ หรือ จะสไลด์ด้านหน้าก็ได้ ถือว่าจับได้ถนัดมากนะครับ ออกแบบมาดีมากนะครับ ปืนตัวนี้ตอนนี้กำลัง เป็นที่นิยมนะครับ ที่อเมริกาก็กำลังฮิตกันนะครับ การถอดประกอบเบื้องต้นของปืนตัวนี้นะครับ ก็ไม่ยากครับ เราดึงอาวุธปืนมานะครับ ดึงสไลด์มาแล้วก็ ค้างสไลด์นะครับ นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ กดสลับล็อก ปล่อยสไลด์ไปด้านหน้านะครับ ก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับ เป็นสองชิ้นแบบนี้นะครับ ตัว guide rod นะครับ เป็น guide rod สองชั้นนะครับ เป็น guide rod สองชั้น ลำกล้อง สามจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ เกลียวสวยงามมากนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นแยกเป็นชิ้นส่วนมาแล้ว การประกอบก็ไม่ยุ่งยากนะ ผมว่าก็การออกแบบถือว่าโอเคนะครับ ปืนตัวนี้ สามหกห้า เนี่ย ผลิตออกมาทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับ เป็น สี่ รุ่นนะครับ ที่ทำออกมานะครับ การประกอบก็ใส่เข้าล็อกนะครับ แล้วเราก็ นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว ก็ ใช้งานได้แล้ว รูปแบบ มิติของมันก็โอเคนะครับ เป็นปืนที่บางมากนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ตัวตัวผมเองถือว่าชอบเลย น้ำหนักเนี่ยที่ให้มาเนี่ยไกเนี่ยไกเดิมๆเนี่ยคือหกปอนด์นะครับ ไกเดิมๆคือหกปอนด์ก็ไม่แข็งมาก แล้วก็ไม่นิ่มจนเกินไปนะครับ แต่ถ้าใครชอบตอนนี้ก็มีชุดแต่งที่ทำออกมาเปลี่ยนเหลือ ห้าปอนด์ ห้าจุดห้า ปอนด์ ก็ลองไปหาดูกันนะครับ ในกล่องเนี่ยที่ให้มาเพิ่มเติมก็จะมีเป็นคู่มือนะครับ เป็นคู่มือ อันนี้ก็เป็น option เสริมนะครับ มีเลเซอร์แล้วก็เป็นไฟฉายนะครับ ตอนนี้ก็ยังหาซื้อได้อยู่นะครับ ลองสอบถามไปที่ SIG SAUER Thailand ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับกระสุนนะครับ ของ SIG SAUER นะครับ ปืนตัวนี้หลายๆท่านจะบอกว่า สามารถใช้กระสุนที่ เป็น P บวก ได้ไหม SIG SAUER เนี่ยมีข้อมูล ออกมานะครับ เป็นประกาศของ SIG SAUER นะครับว่าปืน พี สามหกห้า เนี่ยสามารถใช้ได้นะครับสำหรับกระสุนที่ P บวก หรือบวก P นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการสึกหรอของปืนเนี่ย ก็จะต้องสึกหรอไวกว่าเดิมนะครับ ท่านก็ต้องเข้าใจมันด้วยนะครับ ว่าการสึกหรอเนี่ยก็จะมากกว่าเดิม เพราะกระสุนปืนเนี่ย แรงกว่าเดิม แรงกว่ามาตรฐานที่เขากำหนดให้ให้ใช้กับปืนตัวนี้นะครับ กระสุนปืนที่ผมจะเลือกใช้นะก็จะเป็นกระสุน ลูกซ้อมกับกระสุนลูกจริงที่เป็น เอส เอ็ม เจ นะครับ นี่นะครับ กระสุนสองแบบนี้นะครับ ที่ผมจะเลือกใช้นะครับ มีสองแบบนี้นะครับ ที่ใช้บ่อยนะครับ ส่วนตัวอื่นๆไม่ได้ใช้ครับ เพราะว่าไม่มีตังค์ครับ <laughs> กระสุนมันแพงครับช่วงนี้นะครับ ต้องบอกตามตรงเลยไม่ได้ใช้นะครับ ไม่มีไม่มีตังค์นะครับ คู่มือที่ให้มานะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ เป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับ ท่านก็สามารถเก็บไว้ดูได้ ตัวนี้สำคัญนะครับ มีทั้งคู่เกี่ยวกับการดูแลรักษาคำเตือน ตั้งแต่เรื่องกระสุนปืน ต่างๆ ข้อมูลของปืน การถอดประกอบนะครับ ก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ ถ้ามีเวลาว่างท่านใดก็ที่ได้ปืนไปก็ไปศึกษากันนะครับ ตัวปืนเนี่ย เป็นปืนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ราคา สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ท่านใดที่ยังมีสิทธิ์อยู่นะครับ ที่จะเข้าร่วมโครงการก็สนใจก็ลองทักไปสอบถามได้นะครับ ตอนนี้ปืนยังเหลือนะครับ ปืนยังเหลือนะครับ ตอนนี้ปืนยังเหลืออยู่นะครับ เอ่อ รู้สึกจะขยายสิทธิ์ให้กับข้าราชการบำนาญก็มีนะครับ ใครที่มีสิทธิ์ในโครงการก็ลองหาข้อมูลได้นะครับ ทางกลุ่มของ SIG SAUER Thailand ก็จะมีข้อมูลโพสต์ลงไว้ให้พวกท่านอัปเดตข้อมูลนะครับ ว่าปืนยังเหลือ อ่า แล้วก็ใช้เอกสารอะไรบ้าง ต่างๆ ที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับ แล้วก็ท่านใดที่เข้าร่วมโครงการแล้วแต่ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ไม่ผ่านปสามไม่ออก ทางโครงการก็จะโอนเงินกลับคืนมาให้ท่านนะครับ ลองทักไปติดต่อสอบถามได้นะครับ แล้วก็มาในส่วนของเรื่อง ข้อเสียของปืนนะครับ ที่ผมเจอ ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่อง body frame นะครับ body frame เนี่ยมันค่อนข้างบางนะครับ มันค่อนข้างบางนะครับ มันก็เลยจะทำให้เราแบบ ไม่กล้าที่จะ snipping หรือว่าทำลาย แต่ตอนนี้ก็มีในกลุ่มเอาไปทำกันหลายคนนะครับ แล้วก็ยังแข็งแรงอยู่ คือต่อให้เราทำ snipping line แล้ว กันรอยกันลื่นแล้วทำลายกันลื่นแล้วเนี่ย มันก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ผมก็เลยกะว่าเดี๋ยวสักใช้ไปสักพักหนึ่งก็จะส่งไปทำแล้ว เพราะว่าตัวปืนเนี่ยเป็นรอยง่ายนะครับ เริ่มเป็นรอยเยอะแล้ว ตัวปืนเนี่ย ใช้มาเป็นเวลาสมควรแล้ว นานสมควรแล้ว ประมาณปีนึงได้แล้ว แล้วก็ใช้งานตลอดนะครับ ตัวนี้ สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ พกติดตัวได้ตลอดนะครับ สำหรับเจ้า SIG SAUER P สามหกห้า นะครับ การตกแต่งอุปกรณ์ตอนที่ตอนนี้ที่ผมเห็นอยู่ก็จะมีตูดแม็ก มีปุ่มปลดแม็ก มีการทำ พี วี ดี coating นะครับสำหรับลำกล้องหรือชิ้นส่วนอื่นๆ ไกมีของหลายค่ายที่เอาเข้ามาขายนะครับ แต่ตอนนี้ราคาของแต่งของตัวปืนเนี่ยก็ยังราคาสูงอยู่นะครับ ก็ยังราคาสูงอยู่ เลเซอร์ มีของต่างค่ายก็มีให้เราเลือกใช้นะครับ แล้วก็ตัว เลเซอร์ และก็ตัวไฟฉายของ สามหกห้า ของค่าย SIG SAUER เองก็มีนำเข้ามาขายนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าประมาณ สามพัน กว่าประมาณนี้นะครับ ที่เคยเห็นมีคนนำมาขายนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาให้เพิ่มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแปะแท็กไว้ว่าราคาตอนเนี้ย เจ้าตัวเนี้ยเลเซอร์กับไฟฉายเนี่ยมันอยู่เท่าไหร่นะครับ อื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ ถือว่าโอเคครับ เพราะว่าตัวปืนหน้าร้านจริงๆแล้วเนี่ยมันขายอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แต่โครงการเนี่ยนำเข้ามาขายเพียงแค่ สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนตัวผมเองถือว่าคุ้มมากนะครับ ใครมีสิทธิ์เนี่ยก็ซื้อได้เลยนะครับ ใครมีสิทธิ์ก็ซื้อไว้ได้เลยนะครับ ซื้อไว้ได้เลย เพราะจริงๆแล้วรุ่นนี้ ห้า ปีโอนได้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น ห้า ปีโอนนะครับ ไม่ใช่ตกทอดทางมรดกเท่านั้นนะครับ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว SIG SAUER แบบสั้นๆ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะหาตัวปืนอื่นเนี่ยมารีวิวให้ท่านได้ดูอีกทีหนึ่งสำหรับท่านที่ชอบและสนใจเกี่ยวกับเรื่องอาวุธปืนนะครับ ก็จะหามาให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ได้เลยนะครับ ครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับ